ครับ
63มาให้
ก็บอกว่าโอ้
แม่งเขา63มามี4 ใบ
ก็คือว่ามาแค่เหล็กเบิ้ลขนาดมันสี่กว่า
เพราะว่าพอยังมีใช่ก็บอกเราว่าเอาแม่นี่ 63นั่น
คือว่ามา ขนาดบ่งามแต่ว่าข้างหลังงามเนี่ยนี่แค่น้องหาข่อยเว้า
เห็นว่าโอ้ยบ่เอาดอกมูเจ้าซะคนไปซื้อใต้ดินเอาดอก
จักเลยแต่ดีเลย
จังได้หลายเพราะว่า
ปรุงแล้วเหรอบ่พี่
แต่มันมีเงินก็สิดึงอยู่ว่ามันบ่มีเงินใน
คือปรุงเร็วแท้
ปัดตั้งนี้เขาถืออีหลีซะคนยังไม่ใช่บัด
กระเป๋าก็บอกให้เพิ่น
เออ
ครับผม
โอ้ยข้อยว่ามันข้อยนี่ก็ร้องเพลง
ปกติ63มัน
63
ไม่ใช่กัน
โอ้ย 12 บาท
นายกเฮาถือ
เออ
เจ้าบาทก่อน
ไม่ใช่เราก็ถือกัน
4 ใบ
โอ้
สองใบบ่ โอ้เราคือว่า
ดวงเนาะ ดวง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 
เรา 4,000
ก็นะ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 
บ่เราถือ4,000เด้
เลขมันจะใส่ก่อน 63 นี่
4ใบ 2 ใบ
สองใบแล้วก็ถือสองใบ
มอมาแล้วนี่
เราว่าที่ว่าเราใส่หมด
เก็บ
เที่ยวก็บอกถือเลย คิดถึงแม่ว่าจะบอกเลย
63 นี่นี่เบิ่งจากนี่ดีเด้
บอก
63นี่เด้ปฏิทิน
เขาโชคเขามีเขามีโชคมีลาภด้วย
สู้กันเนาะ ก็ถือละสู้กันถือถือ
แต่ว่าเขาซื้อเขาต้องไปหมุนเนาะ
อืมเนาะ
เออ
เพราะมันหมุนแล้วแขนคนโชคแล้วนี่เด้อเรียกสิออกเลย
มาฮอด อืมเนาะ
ต้องว่าเขา
63 ซื้อน้ำปฏิทินนี่เด้เอามา
เก็บบ่ได้เอา 63
แล้วก็อยากสมุน
เห็นปลาร้าตัวปลาร้าว่าเราถืออยู่
63
โอ้จำนั้นเขาเจ้าซื้อหลายอยู่แล้ว
อืม มันเป็นหางว่าวอะ เออหางว่าวแล้ว
เราบ่ได้ซื้อ5 บาท10
แม่น
บาทเนาะ
อืม
น้ำบ่ถือเขาเจ้าเพิ่นเบิดหลาย
บังมันออกไป แจ้งบังเลย แค่บาท
มึกบัง
30
บาง
มันไหวงามๆเด้ยามมันไหว
แล้ว
บังมันเป็น
มันขอบคุณครับอะนะ
ว่าเพิ่นว่าเอาเงิน
เปล่า
ว่าเพิ่นเพื่อนออกจากกันได้น้ำลายติ่มตก
เพราะเด็กเว้าน้ำขาว
เออ
ผู้บ่าวสมัยน่ะ
พวกบังกันวะ มันหนาคมในรอบเจ็บอีอยู่
ให้จะไปเอา จะไปเอามาไปตามมา
เก็บเพิ่มเอาเองมือละ20 บาทว่าซั่น
ว่าโอ้ย
ราคาบ่คงที่
มื้อนั้นว่ายืมไอ้หนุ่ยกินเหล้าอยู่ซั่นลองมันมามื้อนั้น เอาบ่หนุ่ยเราผู้ละ500ว่าจั่งซี้ โอ้ยดวงบ่ได้ถิ่มโคกจ้อยเนาะมื้อนั้นเนาะ ถิ่มแม่งโคกปางล่างถิ่มโลดเนาะ
เช่นโอ้คนนี้ใจเกี้ยงไปเกลียดแทนเราเอาลองเคี้ยวปลอบใจมั้งน่ะแน่
เดี๋ยวได้อยู่เด้ นอน
โอ้เรื่องนั้นบอก
เขากลับมาแต่นั้นจดหมายหน่อยโอ้ยปวดหายเลยคนเดียว
จนน้อย
นอนบ่หลับสาม
รอกันบ่ขาดครับมัน
ตะเล็กออกนอนบ่หลับสาม
หาแต่เรื่องหมองนอนบ่หลับแล้วเนาะบ่
เสียเนาะคนห้องเสียดายเงิน
เสียดาย
นอนบ่หลับเด้
เงิน300,000
เสียดายเนาะ
อยู่มาจ่าย
เขาให้รับผิดชอบเพื่อเพิ่นนะครับ
มัน 12ล้านไปเป็นดงมันไปเป็นดงมัน
12 ล้านเว้ย
ต้องบอกสำลี
แต่พักกันเราอยู่ว่ามีหก
เสียงว่าละมาแต่เช้าๆพุ่นเนาะ
สำลีได้ว่า
ก่อนบ่ค่อยสิมาหั่นเนาะ
จังได๋ก็
เนี่ย
แต่ว่า63 63เนาะ
ที่เรา
อ้อ
แต่ก็ว่าไปวัดอันหลวงปู่ศิลาก็ได้63ก็เลยว่ามัน
เบิดระบบแบบนี้มันมีอีหลีบ่มันเรื่อยๆเลยเนาะ
ข้อยไปเบิ่งอยู่ในหั้นมันบ่แม่น มันเอา58ให้ข้อยอะ
ไม่ รู้เจ้าบอก
ว่า
เหลืออีนึง
ยังอยู่เด้ผม
มันเหลืออีนึง
ว่าได้ยึดเด้ คันเขาบ่เคลียร์
มันเหลืออีนึง
แม่นเบิดสร้างมุม ตั้งหมู่นี่เขาปลดรับผิดชอบเลยเรียบร้อยกัน
ช่างเลยแล้วส่งมือ
แกโตนเราเถอะ
เห็นเกี่ยวนึงว่าข้างหายไปสองมือเอากูแล้วเอากูแล้ว กูว่าพอดี
ไปกินข้าวอยู่นั่นเด้
บ่หนีเด้ ตายว่าหนีเด้เราเสีย
ร่างเขียวได้ค้ำบ่ร่างเขียวอ่ะ
โอ้ผมก็ได้ขับแล้วผม
ไม่คำ
ว่า
ยิ้มแล้ว
เราไปคำอย่างอื่น
เรา บ่มีดอกบ่มีหยังเราบ่มีหยัง
มี
ต้องเกี่ยวกินสารอาหารแข็ง
ปลอดสารปลอดสารก็เอิ้นปลอดสารน่ะ เขียวขาวนั่งเนี่ยปลอดสาร
ไปขับรถให้เขาเด้เขาสารนี่
<laughs> รถจะไปซีเรียส ปลอดสาร
ขับรถให้เขา เพราะว่าเขาจะเอาไปจ่ายแล้ว
ขับรถนี่กันนายก
โอ้สวัสดีครับท่าน
ที่ขับรถให้ยายแดงตัวนั้นเขาก็ฟ้องกันเด้
รถสีขั้นเขียว
เขาก็ฟ้องกันใครแต่เขาไปเขาเห็นว่าเขาไปขาย
ครับ
เดี๋ยวพี่
ทอดตลาดล่ะ ขายทอดตลาดมันเขาก็เลยฟ้องตัวส่วนที่เสียหายแสนนึงเท่าไหร่นี่แหละ เขาก็โทรมาไม่เกี่ยวโอ้ผมมาเครียดแล้วก็เลยว่า เจ้าของโตเครียดรถก็เลยว่า รถเอาไปขายทอดตลาดแล้วเนาะ
แต่ว่ามันฟ้องส่วนต่างบอกเขาก็ขายทอดตลาดแต่ว่าบ่ได้เขาก็ฟ้องธรรมดานี่ก็คือ
อืม
ซื้อฟ้องมา
เขาไล่อีกบ่ฮะบ่ไล่เนาะ
แต่ว่าเขาก็มาเรื่อยๆเขาก็โทรนำ
เออแล้วเลยเด้
อืม
เรื่อยๆ
โตกับยาแล้ว
แล้วเลยเด้คือตัวนี้คือเป็นแล้วไปเลย
โตกับยาแล้วเนาะพี่สุ
เขาโทรนำเรื่อยๆ
เอาของเขาไปขายแล้วเนาะอืม
สมมติว่า 3 เดือนโทรเทื่อนึง
เออมันมีแต่มีแต่โทษน้ำล่ะมันมีแต่โทษน้ำวัน
อืม
แล้วเขาจะให้จ่ายผู้ละ150,000ได้บ่เลย
โทรไปโหลด โทรไปโหลดให้มันโทรโหลดมันขายมันไม่ได้ส่วนต่างอ่ะ
นี่ไปปาดคอมันถีบเป็นนอนได้เลย เขาไปเห็น
มันไปขายถือเนาะ
ได้เลยดิ
อืม
นะ
เพิ่นไปควาราคากันเด้
ขอละถือ
ทักทายสวัสดีครับฮันเตอร์
แต่ขอละซื้อ
เมื่อไหร่
เจ เดี๋ยวครับ
โอ้ยนี่เขาบ่อยากมันบ่
บ่ว่าง่ายๆเด้
โอ้เดือนเก่า
แย่แย่สวยแย่แย่
ที่นั่นตายเลย
นั่นตายแล้วเป็นโอ้ตายยากนี่สุดเลย
โอ้โห
สุดแล้ว
เอา
ยื่นเด้
ตายยากสุดอย่างนี้
ยื่น
รู้ว่าอยาก
คือประหยัดเอาไปเราไปกู้อยู่นรกอีก
โอ้โห
ไปกวนนรกอีก
ไป
ยมบาล
ไปเองมาบานค่ำนี่แล้ว
เออ
ลงคารมเนี่ยเนาะ
ลงอารมณ์
เออลงอารมณ์นั้นก็ถึงอารมณ์ดีเนาะ
อืม เจ้าเป็นอะไรตายอันเส้นอันนี้แน่ยมบาลบ่ อันใดเราก็เบิ่งกันแล้วดิโอ้ยข่อยคือหลงเส้นแล้ววันนี้
แสนกว่า
หายากจริงๆเลย
พลาดแล้วผมพลาดแล้ว
ผู้ละ 150,000ตัวนี่โอ้ซื้อรถได้สองคันเนาะ
โอ้ยบางงามเลยล่ะเหลือมาหมากพุ่นล่ะ
อันนั้นไม่ได้จ่ายเลยบ่แสนห้าได้ส่วนเดียว ไปเครียดนี่
เราก็ตรงวง เพราะว่ากระบวนการต่อไปเขาก็ต้องฟ้องเขาต้องเคลียร์เขาก็ต้องฟ้องแม่นบ่
ไอ้เงินเว้าอยู่เบิดมื้อล่ะมื้อนี้
กระบวนการไปตามมัน
ว่างขึ้นเลยบ่
ถ้าว่าเขา
พอแล้วสองซุ้มผมกับอันข้ามกับข้ามสองคนกับปอส้มดินสามขาปอส้ม
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ถ้าว่าซุมนี่มีหน้าที่การงานอยู่แล้วเขาขอเขาสิเดือนซุมนี่ก็ได้
ดี เพราะว่ายายแดงเขายายแดงนี่เราสิโดนล้มละลายอยู่แล้ว เพราะว่าเขาฟ้องล้มละลายแล้ว ล้มละลายมันเอาตัวรอดมาเนี่ยซุมล้มละลายบ่มีอิหยังให้ใส่นี่เลยคือเขาเอาตัวรอดเลยซุมนี้
อืม
อืมเพิ่นเอาล้อรถเพิ่นไปเฮ็ด โอ้มีเงินบ่หัวหน้าโด่ง
ก่อนที่ไปก่อนที่เป็นผู้แพ้ไปนี่ก่อน
วิทย์แล้ววิทย์แล้วของยายแดงเราวิทย์แล้วเด้แต่ซุมตีก็จ่ายผู้ละ300,000น่ะจังวิทย์ของยายแดง
เพิ่นเขาไปเป็นผู้นี่นั่งเนี่ยจะมัดเลยเสีย
ก็ยังว่าซุ่มหน่วยซุ่ม
เลย
ว่า
ไอ้ติ๊กนี่ไปเคลียร์ผู้ละ300,000จังวิทย์
หมอบ แต่ว่าสิไปต่อผมบ่ไปผมบ่
ของยายแดง ก็ยังบอกไอ้ซูอยู่ว่าไอ้ซูพี่
ไป
นายกไว้กันใจมานายก
บ่ได้วิทย์คือกันยัง 300,000พี่ก็ยังบอกอยู่
กลับกันเดียว
ว่า
ว่าก็พอซุ่มดีสองคนพอซุ่มดี
ไปกัน
อืม
ไปเยอะผมเนาะ เล่นก่อนไป กินเหล้าเลย
เลยคุยกันเรื่องเอ้า พอส่งเนาะแล้ววะอ๋อ พอส่งกับตกพุละสองอันตัวนี้ส่งมาเนี่ย6,000มันบ่ล่ะบัดมันเดือนยายแดงเราส่งเดือนละ4,000อันมันไม่พอส่งก็แปลว่าเดือนละ2,000แต่บ่วิดง่ายเด้สี่ 2,000ซ้ำส่งแต่ดอก
อืม ทางอื่นเขากินโหระพาคือเราบ่น้อใส่
ซ้ำส่งแต่ดอกเลย
น้ำก๋วยเตี๋ยว
อืม
4,000นี่ส่งแต่ดอกเลยเพราะว่าต้น 300,000
ใส่ก๋วยเตี๋ยว บ่มีเลยเนาะ
อืม
แต่ถ้าเขาต้องส่งทั้งต้นทั้งดอกมันก็ถือมันได้ถือบาทเดียวเลย เขาถือได้
ตักเอาแค่สองจาน
คือบ่ไปหาเลยผมเอาเงิน
หมดทาง
ผมมีเงินบ่
หมดทาง
โอ้บ่ทางแล้ว
มันเหมือนทางแต่ไหนเขาก็มาเล่นทุกคำทุกเก่า
อืม
มันซุ่มนี่มัน
ว่าเพื่อนหมดทาง
เพราะว่าผู้นั้นเขาฟ้องล้มละลายน่ะมันบ่มีหม้องเอาเลยไหม มันบ่มีหยังแหละไปซุ่มจังซั่นมันบ่มีหยังแหละ
ลูกเต้าเขาเจ้านี่
ฮะ
ลูกเต้าเขาเจ้า
เขา
ลูกเต้าเขาก็ปัดถิ่มเลยเขาก็บ่อันนั้นเลย
มีผัว เขามีครอบครัวเขาอยู่ไม่
เขาก็เป็นภาระของไผของมันเขาบ่ได้มานั่น
เหนือภาระเขา
แต่เขาก็มาเคลียร์ให้ซุ่มนี้เนี่ยซุ่มไอ้ติ๊กกับหนูก็ได้ ว่าพอว่าเป็นจังไดติดต่อกันโอ้มันติดต่อบ่ได้ล่ะซุ่มนี้เขาก็
ได้เงินจะได้เงิน จะได้เงินจะได้คำ
อืม ว้าย300,000รถเก๋ง3คันพู้นแหล้ว
แม่น เดี๋ยวได้ดิ ลูกส่วนเขาก็ได้ คิดว่ามันเจ้าไปเป็น
คู่เวรคู่กรรม
กำคู่เวียนกันมาแต่
กรรม
คู่ก รม
คือตอนนั้นตัวมันบ่มีหม่องไปเนาะมันบ่มีหม่อง
น่าจักพักเลยคุณนี่
อังสุมาลินกับหยังก่อน <laughs> คู่กรรม
เออคู่กับ แล้วเนี่ยมันทอดมันเขมรกับไทยนะคู่กับพญาแร้งกับพญาครับ
อืม คู่กรรม อ่ะ
พระเจ้าตากสิน
เกี่ยวเกี่ยว
เป็ดพี่น้อง
นั่นน่ะ พระเจ้าตากสินยังว่า
เกี่ยว
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยู่ในไลฟ์ด้วยกันสวัสดีครับ
ตากข้อจังแล้วเขาว่าน่ะ คู่กับ
เกี่ยวครับ
สมัยนี้เขาก็ยังว่า
จานนึง
อืม
เป็นเส้นเนี่ยเป็นพญาละแวกเออไทยก็เป็น